ใครที่มีอาการปวดเข่าแล้วสงสัยว่าอาการปวดที่เราเป็นอยู่เนี่ยเกิดจากเส้นตึงหรือว่าเข่าเสื่อมกันแน่ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับผู้สูงอายุหรือใครที่มีอาการเข่าเสื่อมเพราะว่าวันนี้เรามีความรู้ดีๆมาฝากกันค่ะสำหรับอาการของเส้นตึงนะคะมักจะเกิดจากการที่เราใช้งานกล้ามเนื้อเยอะเกินไป วันนั้นบางคนอาจจะเดินเยอะยืนเยอะแล้วมีอาการปวดเข่า แต่ลองสังเกตดูค่ะว่าส่วนใหญ่แล้วอาการเส้นตึงเนี่ยมักจะมีอาการปวดเป็นจุดๆค่ะ เช่นบางคนก็จะปวดด้านข้าง บางคนปวดด้านนอกหัวเข่า หรือบางคนปวดใต้ข้อพับเข่า หลักๆ มันจะมีจุดเด่นค่อนข้างชัดเจน หรือเรากดๆไปแล้วมีอาการเจ็บเพิ่มขึ้น ตรงที่บริเวณที่ปวดค่ะ ก็แปลว่าอาจจะเป็นเส้นตึงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการปวดตึงรอบๆหัวเข่า มีเข่าอักเสบ เข่าก๊อบแก๊บ มีน้ำในข้อเข่า หรือตื่นเช้ามาแล้วเข่าฝืดๆ พอเดินไปสักพักหนึ่งขยับไปสักพักหนึ่งอาการปวดหรืออาการตึงค่อยๆดีขึ้น แปลว่าอันนั้นอาจจะเป็นข้อเข่าเสื่อมได้ค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเข่าเสื่อมหรือเข่าตึง หรือว่ามีอาการปวดจากตรงไหน ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัดเพื่อปรึกษากับนักกายภาพบำบัดหรือกดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
กายที่ดีต้องกายสิรินะคะ